เวลาที่เรามองสัตว์เนี่ยเคยรู้สึกไหมครับว่า มันมีความเชื่อมโยงบางอย่างที่แบบทรงพลังมาก แล้วก็อธิบายเป็นคำพูดได้ยาก เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า เฮ้ย เราไม่ได้มองอยู่ฝ่ายเดียวนะ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างมองกลับมาเหมือนกัน ใช่เลยครับ ความรู้สึกแบบนั้น คือเคยเป็นกันไหมครับ แค่สบตากับสัตว์สักตัวหนึ่งเนี่ย แล้วรู้สึกผูกพันกันแบบลึกซึ้งกันมาทันทีเลย เหมือนกับว่ามีใครสักคนกำลังมองเรากลับมาอยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่มองวัตถุนะ แต่เป็นอีกชีวิตหนึ่งเลยที่รับรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า คือมีนักปรัชญาหลายคนเลยนะครับ ที่เชื่อว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบสองทางที่เราพูดถึงกันเนี่ย ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเรื่องปกติมากๆของมนุษย์เลยนะ แต่พอมาถึงโลกยุคใหม่ กลับมีอะไรบางอย่างพังทลายลงไป คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค เพื่อที่จะเข้าใจว่ามันพังลงได้ยังไงเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูกันสักนิดหนึ่งครับ ไปดูโลกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนโลกคู่ขนานกับเรา เป็นโลกที่มนุษย์กับสัตว์มีความสัมพันธ์ที่ โอ้โห แตกต่างจากทุกวันนี้แบบคนละเรื่องเลยครับ แนวคิดหลักของเรื่องนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าสภาวะคู่ขนานครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นช่วงเวลาก่อนยุคสมัยใหม่ ที่มนุษย์กับสัตว์เนี่ยอยู่ร่วมกันแบบเท่าเทียมกันเลยนะครับ ต่างฝ่ายต่างยอมรับแล้วก็ให้เกียรติกันและกัน คือสัตว์ในตอนนั้นอ่ะไม่ได้เป็นแค่สิ่งของนะครับ แต่เป็นผู้มีชีวิตจิตใจที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ไม่ต่างจากเราเลย แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ การแตกหักครั้งใหญ่ที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่ระบบทุนนิยมกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มเข้ามามีบทบาทพอดี แล้วไอ้สภาวะคู่ขนานที่เคยมีอยู่เนี่ยก็พังทลายลงมาเลยครับ แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ ที่มนุษย์กลายเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ภาพนี้โอ้โห แสดงให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนสุดๆเลยครับ คือดูสิครับจากเดิมที่เป็นการเผชิญหน้าที่แบบต่างคนต่างมองกันและกันใช่ไหมครับ กลายมาเป็นการจ้องมองที่มาจากมนุษย์แค่ฝ่ายเดียว สถานะของสัตว์ก็เลยถูกลดลงไปเลย จากที่เคยเป็นเพื่อนร่วมโลกที่เท่าเทียมกัน ตอนนี้กลายเป็นแค่วัตถุที่ถูกเราสังเกตการณ์แล้วก็ควบคุมเท่านั้นเอง แล้วคำถามคืออะไรล่ะที่เป็นนกลไกทำให้เกิดการมองฝ่ายเดียวแบบนี้ขึ้นมา หลักๆเลยนะครับก็จะมีอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกเลยก็คือ สวนสัตว์ที่เปลี่ยนสัตว์ให้กลายเป็นแค่ของโชว์ อย่างที่ สอง คือวัฒนธรรมสัตว์เลี้ยงที่ทำให้สัตว์กลายเป็นสมบัติของเรา และอย่างสุดท้ายก็คือ วิทยาศาสตร์ที่มองสัตว์เป็นแค่ข้อมูล เป็นแค่วัตถุสำหรับการศึกษาของมนุษย์ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันตั้งอยู่บนฐานคิดที่เรียกว่าธรรมชาตินิยม อ่า ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือโลกทัศน์ที่มองว่ามีแค่มนุษย์เท่านั้นแหละที่พิเศษ ที่มีวัฒนธรรม มีจิตสำนึก ส่วนพวกสัตว์เนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นแค่วัตถุที่รอให้เราไปศึกษาไปทำความเข้าใจ เท่านั้นเองครับ แต่มันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วเวลาที่เรามองหน้าหมาแมวที่บ้านล่ะ เราเห็นพวกเขาเป็นแค่วัตถุจริง ๆ เหรอไอความรักความผูกพันที่เรามีให้เนี่ย มันเป็นการมองจากเราแค่ฝ่ายเดียวจริง ๆ นั่นเหรอ ประเด็นนี้แหละครับ น่าสนใจมาก เพราะมันกำลังจะพาเราไปสู่ข้อโต้แย้งจากอีกฝั่งหนึ่งเลย ซึ่งคราวนี้ไม่ได้มาจากปรัชญาแล้วนะครับ แต่มาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย ที่กำลังจะมาท้าทายทุกอย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เลย แล้วอะไรกันล่ะที่จะมาท้าทายแนวคิดที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะมันคือฮอร์โมนเพียงตัวเดียวเท่านั้นเองครับ สไลด์นี้อธิบายได้สุดยอดมากเลยครับ สิ่งนี้เรียกว่าวงจรออกซิโตซิน gaze loop ครับ คืออย่างนี้ครับ พอคนเรากับสุนัขสบตากันปุ๊บ ฮอร์โมนแห่งความรัก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อออกซิโตซินเนี่ย มันจะหลั่งออกมาในสมองของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะ ทั้งสองฝ่าย และปรากฏการณ์นี้แหละครับที่มันช่วยสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากๆ ว่ากันว่ามันคล้ายกับความผูกพันระหว่างแม่กับลูกอ่อนเลยทีเดียว หรือถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นอีกนะครับ หลักฐานชิ้นนี้มันพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆเลยว่า สายตาของสุนัขเนี่ยมันสำคัญมากๆนะสำหรับการสื่อสารและก็การสร้างความใกล้ชิด ซึ่งมันสวนทางหรือหักล้างแนวคิดที่บอกว่าสายตาของสัตว์ไม่มีความหมายไปเลยแบบสิ้นเชิง ดังนั้นประเด็นสำคัญมันเลยอาจจะอยู่ที่ว่า ความสัมพันธ์ของเรากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานคิดแบบธรรมชาตินิยมก็ได้ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า การมองสัตว์ให้เป็นคนโดยปริยายหรือโดยสัญชาตญาณ คือมันเป็นแนวโน้มพื้นฐานของมนุษย์เราอยู่แล้วนะครับ ที่จะมองว่าสัตว์เนี่ยมีความคิด มีความรู้สึก มีเจตนา เหมือนกับคนเราเลย โดยที่บางทีเราก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันจะว่ายังไง เอาละครับ ทีนี้เรามาลองดูกรณีศึกษาเคสหนึ่งที่ โอ้โห น่าทึ่งมากๆเลยครับ ซึ่งเคสนี้จะทำให้การถกเถียงของทั้งสองแนวคิดที่เราว่ามาเนี่ย มันเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก นั่นก็คือเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่งที่เจ้าของเชื่อว่ามันระลึกชาติได้ ครับ นี่คือเรื่องของเจ้าหูตั้ง เป็นสุนัขเลี้ยงในประเทศไทยนี่แหละครับ โดยเจ้าของคือคุณมาลี ซึ่งคุณมาลีเนี่ยเชื่อว่าเจ้าหูตั้งเป็นอดีตนายทหารเรือที่กลับชาติมาเกิด แล้วเรื่องราวที่ดูแปลกๆนี่แหละครับ ก็ถูกนักวิชาการนำมาวิเคราะห์ในมุมมองที่ต่างกัน ตารางนี้สรุปการถกเถียงของสองฝั่งได้ดีมากๆเลยครับ คือฝั่งแรกเนี่ยจะมองว่ากรณีของเจ้าหูตั้งเนี่ยมันคือสภาวะที่โลกทัศน์หลาย ๆ แบบมันอยู่ร่วมกันได้ คือคุณมาลีมองว่าหูตั้งเป็นทั้งสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็คือทรัพย์สิน เป็นทั้งผลของกรรมตามความเชื่อ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีจิตวิญญาณ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันได้ แต่อีกฝั่งหนึ่งโต้แย้งเลยครับว่า เฮ้ย ไม่จริง ความเชื่อเรื่องระลึกชาติเนี่ยมันขัดกับการมองสัตว์เป็นวัตถุแบบสุด ๆ เลยนะ ดังนั้นข้อเสนอของฝั่งนี้ก็คือ จริง ๆ แล้วเราไม่ได้มองสัตว์เป็นวัตถุมาตั้งแต่แรกแล้วต่างหาก แต่เรามองมันให้เป็นคนมาโดยตลอด และทีนี้เราจะสรุปเรื่องนี้ยังไงดีล่ะครับ ตกลงแล้วทุกวันนี้ เรามองสัตว์ในฐานะคนหรือในฐานะวัตถุกันแน่ บางทีคำตอบมันอาจจะไม่ใช่ว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่มันคือความย้อนแย้งที่อยู่ในตัวเราเองนี่แหละ ลองคิดดูสิครับ ในด้านหนึ่ง เราปฏิบัติต่อสัตว์เหมือนเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งในระบบอุตสาหกรรมอาหารหรือการทดลอง แต่อีกด้านหนึ่ง เราก็รักและผูกพันกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านของเรา เหมือนกับว่าเขาเป็นคนในครอบครัวเลย ดังนั้นนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ครับ นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันเต็มไปด้วยความย้อนแย้งโดยพื้นฐานเลย เรามองพวกมันผ่านทั้งเลนส์ที่เย็นชาของวิทยาศาสตร์ และในเวลาเดียวกัน เราก็มองพวกมันผ่านเลนส์ที่แสนจะอบอุ่นของความรัก และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามแรกเริ่ม คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ได้คิดกันต่อนะครับว่า เวลาที่เรามองสัตว์ สิ่งที่มองกลับมาคืออะไรกันแน่ เป็นแค่วัตถุหรือเป็นอีกหนึ่งตัวตน หรือบางทีสิ่งที่มองกลับมานั้นอาจจะเป็นภาพสะท้อนของตัวเราเองก็ได้